หลายๆคนชอบถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของการเกิดฝ้าบนใบหน้าเนี่ยจะเกิดเพราะอะไรนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยว่าฝ้าเนี่ยเกิดขึ้นมากที่สุดสำหรับผู้หญิงเอเชียโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ 25 ขึ้นไปเกิดขึ้นได้หลายแบบมากๆนะฝ้าที่เกิดจากฮอร์โมนอย่างเช่นคนท้องก็ทำให้เกิดฝ้าหรือฮอร์โมนในร่างกายเราที่มีการเปลี่ยนแปลงก็ทำให้เกิดฝ้านะคะฝ้าที่เกิดจากเลเซอร์เลเซอร์บางตัวบางคนเข้าใจผิดว่าไปเลเซอร์เพื่อลบฝ้าแต่เลเซอร์บางตัวเนี่ยมันกระตุ้นที่ทำให้เกิดฝ้าเพราะเลเซอร์เสร็จเราไปเจอแดดต่ออีกอันนี้ก็เป็นปัญหาอีกเหมือนกันเวลาจะใช้เลเซอร์อะไรก็ต้องศึกษาเรื่องการใช้เลเซอร์ให้ดีนะคะแล้วก็ฝ้าที่เกิดจากการแพ้เครื่องสำอางอันนี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าเวลาที่เราอยากจะรักษาฝ้าเราก็จะไปใช้เครื่องสำอางหรือครีมรักษาฝ้าอะไรหลายๆอย่างซึ่งถ้ามันมีพวกสารประหลอดสารเคมีสารสเตียรอยด์เนี่ยมันจะกระตุ้นให้คนที่มีผิวไม่แข็งแรงสามารถเกิดฝ้าขึ้นมาบนใบหน้าได้ดังนั้นเครื่องสำอางเวลาจะเลือกใช้ก็ต้องเลือกใช้เครื่องสำอางที่ปลอดภัยเพราะมันเป็นตัวหนึ่งในการกระตุ้นเช่นเดียวกันและก็ยังมีการฝ้าเกิดจากความเครียดการทำงานหนักการพักผ่อนไม่เพียงพอการร่างกายไม่ผ่อนคลายอันนี้ก็จะสามารถทำให้หน้าของเราเนี่ยสามารถเกิดฝ้าได้และก็ฝ้าที่เกิดตามอายุ ที่ทุกคนพอแก่ตัวขึ้นมันก็ต้องมีพอด้วยมลภาวะด้วยแสงแดดรังสี UVA UVB หลายๆคนแก้ปัญหานี้มาแล้วก็บอกว่าทำไมแก้แล้วไม่หายสักทีบางทีใช้ครีมอะไรขึ้นมาหายเป็นแป๊บๆแล้วก็เกิดขึ้นแล้วพอนอกจากเกิดขึ้นผิวก็แห้งลอกเป็นขุยๆอันนี้เลยต้องบอกอย่างหนึ่งค่ะว่าในการรักษาฝ้าเนี่ยนะคะสามารถใช้ร่วมกันได้หลายวิธีอันดับแรกเลยคือครีมกันแดดห้ามขาดเด็ดขาดอาจจะเลเซอร์ได้ไหมเลเซอร์ได้แต่ต้องดูเลเซอร์ที่มันเป็นการรักษาฝ้าโดยตรงจริงๆที่ไม่กระตุ้นให้เกิดฝ้าแต่หนิงจะบอกเลยว่าจุดสำคัญที่สุดที่จะทำให้เราสามารถตัดวงจรฝ้าทุบฝ้าฆ่าฝ้าได้ดีมากๆเลยนะคะก็คือการใช้นี่เลยเซวาแอมพูโสมดำซึ่งหนิงบอกเลยว่า2ปีที่ผ่านมาหนิงเองกับคุณวุ้นเส้น ทดลองใช้หน้าตัวเองในการทดลองเซวาแอมพูโสมดำจากสูตรของนักวิจัยเกาหลีที่ลองกับหน้าตัวเองมา2ปีเต็มๆแล้วบอกเลยค่ะว่าตัวนี้มันคือโสมดำเอกสิทธิ์เดียวของเซวาที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติใช้ในระยะยาวเราจะเห็นว่ามันสามารถตัดวงจรฝ้าได้อย่างจริงๆตัดได้อย่างไรตัวนี้นะคะมันจะไปช่วยในเรื่องของการไม่ให้เมลานินเม็ดสีผิวที่อยู่ใต้ผิวส่งสีผิวที่เข้มขึ้นและมันไปเหมือนเป็นยางลบลบฝ้าจางๆที่อยู่บนผิวภายนอกแค่นี้แหละมันจะทำให้ฝ้าของเราเนี่ยหายได้อย่างจริงๆเมื่อเราใช้อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญไม่มีตะกั่วไม่มีประหลอดไม่มีสเตียรอยด์ที่จะทำให้สามารถมีฝ้ากลับมาเป็นอีกและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อคุณมีปัญหาฝ้าแล้วนอกจากการใช้เซวาแอมพูโสมดำแล้วช่วยหาครีมกันแดดมาบำรุงผิวด้วยแล้วก็อย่าทำให้ตัวเองเนี่ยมีความเครียดพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ อันเนี้ยบอกเลยค่ะ ว่าจะสามารถช่วยแก้ปัญหาฝ้าได้อย่างจริงๆสำหรับใครนะคะที่อยากได้เซวาแอมพูโสมดำสามารถติดต่อซื้อได้ที่ Partnership ของเซวาทุกๆคน และก็มีลูกค้าบางคนน่ารักมากบอกใช้เสร็จแล้วอยากจะเป็น Partnership อยากจะเป็นตัวแทนขายทำยังไงติดต่อมาได้เลยนะคะที่ Line at NSW Center นะคะ เพราะการเป็นตัวแทนขายของเซวาเนี่ยง่ายมากๆจริงๆ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องหาพื้นที่ในการเก็บสินค้า แค่หาลูกค้าทางเราจะเป็นคนจัดส่งสินค้าตรงนี้ไปให้กับลูกค้าของคุณโดยตรง แล้วก็มาเป็นครอบครัวเซวากับเรานะคะ มาลองใช้มาขายสวยแล้วก็รวยมากเซวาช่วยได้จริงๆค่ะ